English AfterNoonz อ่ายังคงเป็น London Survivor นะคะ นี่เอะอะเราเข้าซูเปอร์อย่างเดียวเลยนะคะ เอาตัวรอดยามอยู่ลอนดอนต้องเข้าซูเปอร์นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมีเข้าห้างมากก็จะหมดตัวได้นะคะ พอเข้าซูเปอร์มันเนี่ยด้วยความที่ตอนนี้อยากกินพวกแบบน้ำอัดลมไง ให้ชีวิตมันดูซูซ่าขึ้นนิดนึงนะคะ ซึ่งก็มีน้ำอัดลมแบบหลากหลายมากจริง ๆ ให้เลือกเอาเนี่ย ขนาดเอาง่ายๆนะ แค่โค้กเนี่ยโอ้ยนี่tie-in กันเต็มๆ ยังมีหลายรสมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงคำว่าน้ำอัดลมแล้วเนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยอ่าแน่นอนอ่าไหนลองหยิบมาสักอันหนึ่งนี่สมมุติหยิบอ่ะหยิบโค้กมา นี่นะคะ ข้างหลังเขาจะเขียนไว้อยู่แล้ว นี่เห็นไหมโฟกัสหรือเปล่า เดี๋ยวปรับโฟกัสแป๊บ มันเขียนว่า soft drink นะคะ ข้างหลังเขียนว่า soft drink soft drink ก็คือน้ำอัดลมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดนอกจากคำว่า soft drink แล้วเนี่ยจะใช้คำอื่นเนี่ยนะคะ ก็ใช้ได้คือคำว่า fizzy drink fizzy drink ก็คือน้ำอัดลมเหมือนกัน หรือบางทีใช้คำว่า soda ก็ได้บางคนตกใจทำไมฝรั่งพูดคำว่า soda no ไม่ได้จะชงไม่เอา ไม่ใช่ว่าเรื่องมันเศร้าเราต้องเข้ม ไม่ต้องไม่เกี่ยวค่ะ คนละโซดากัน โซดาเฉยๆเนี่ยฝรั่งเขาก็หมายถึงน้ำอัดลมได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ไง นี่ไงปั๊บมียี่ห้อนี้ นี่เห็นไหมเขาก็เขียนเหมือนกันว่าเป็น orange mango soda ก็คือน้ำอัดลมรสส้มแล้วก็มะม่วงเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า soft drink fizzy drink แล้วก็ soda ความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่าน้ำอัดลม เพราะฉะนั้นจัดไป อะไรดีอ่ะ เฮ้ย เออ นี่มีอันนี้ด้วย แปลกมาก นี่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 โค้กเขียวนะคะ โค้กเขียวเขาเขียนว่าเป็น Coca-Cola Life Lower Calorie ก็เดี๋ยวนะ sweetness from natural sources เหมือนจะเป็นความหวานจากแบบธรรมชาติ เออ อันนี้ดูแบบว่ากินแล้วอาจจะดูดีกับชีวิตนะคะ ดู go green ดูเขียวๆ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปกินดูนะคะ แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวนุ่นจะมาบอก ถ้าใครอยากรู้ก็ถามมาแล้วกันนะ จัดไป ราคาไม่ถึงหนึ่งปอนด์ โอเค อยู่ได้ London Survivor รอดไปอีกหนึ่ง